ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน root เครื่องครับ อ่า ก็ channel ของ Zero Gamer ซี เอช อ่ะเขาบอกว่าให้ผมให้ผมมาสอน root เครื่องหน่อย เพราะว่าเขาจะ root อะไรสักอย่างนี่แหละ อ่ะ ก็จะให้ตามที่ขอเลย ขั้นแรกนะ อย่างแรกเลย อ่ะ ไอตรงกลางที่มันเป็นห้าเก้าแล้วก็มีแบบเหมือนน้ำอ่ะ ผมจะคิดว่าให้มันเป็นน้ำแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ กดเข้าไปที่เออ เนี่ย ตรงเนี่ยอ่ะช่างเถอะ มันจะมีคำว่า root แล้วก็อะไรนี่เลยอ่ะ จากนั้นก็เลือกแอปมาแอปหนึ่ง จากนั้นก็กดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็กดที่สีเขียว นี่แค่นี้ คุณก็สามารถรู้ได้แล้ว ก็ใครสาใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะฮะ ก็คลิปต่อไปผมก็จะลงอีกนะ จะลงวันเนี้ยอีกอะเพราะว่าเนื่องจากเมื่อวันเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ลงคลิป เพราะว่า เจ็บ <laughs> เจ็บมาก เมื่อเมื่อวานผมไปโรงเรียนเนี่ย พอไปโรงเรียนปุ๊บ โดนเลย คัดซะยาว แบบผมโดนคัดอะก็เลยร้องไห้ถึงบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวอย่าว่าผมว่าไอ้เด็กขี้แยนะ ผมไม่ได้ขี้แยหรอก ก็ จริงๆแล้วเพื่อนของผมก็ร้องไห้เหมือนกัน เพราะว่าเพื่อนผมมันก็โดนด้วย โดนห้าสิบจบ แต่ตอนนี้เพื่อนก็เสร็จแล้ว แต่ผมยังไม่เสร็จเลย อ่ะ เดี๋ยวพูดความสำเนียงเลย ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จยังเนี่ย เออไปแค่นี้มั้ง